ด้วย ทุเรียนมีคันทอเอ็นเนาะ แม่จะซื้อทุเรียนนะคะ ไปค่ะ ป้าป๋าจะไปปั่นจักรยานนะคะ เราก็ต้องเอาจักรยานขึ้นแบบนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้แม่จะพาไปซื้อของด้วยนะคะ ค่ะ จะ พ่อจะไปปั่นจักรยาน ส่วนแม่ก็จะแวะไปซื้อ ร้านของ ไปซื้อของที่ร้านเอเชียนะคะ ค่ะ เราก็ต้องล็อกใส่ไปอย่างนี้นะคะ ครับผม ครับ อ๋อ ว่าไงครับ อืม เดี๋ยว มาม่า มา มาม่าทอป ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ทำไง ขอบคุณครับ อืม สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่มิวสะใภ้สวีเดนนะคะ วันนี้แม่ก็จะพาเพื่อนๆมาซื้อของที่ร้านเอเชียด้วยเนาะ ระหว่างทางที่พ่อจะไปปั่นจักรยานนะคะ แล้วก็แวะมาซื้อของที่ร้านเอเชียตรงนี้เลยจ้า ไปดูกันค่ะว่าข้างใน มันมีอะไรบ้างเนาะ ไปกันจ้า นี่นะคะ ร้านนี้เลยจ้า ร้านใหญ่มาก ค่ะ นี่ก็คือข้างในเนาะ ก็จะเอารถเข็นนะคะ มากับลูกชายด้วยนะ ไปค่ะ มีทุกอย่างเลยนะคะ อยากได้อะไรเนาะ ข้าวสารอะไรก็มีหมดเลยจ้า แม่ก็จะมาซื้อของ ที่มันขาดที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ มาม่าเกาหลี เอา เดี๋ยว
Den eller den.
วิทอ เอ็น black N red one ให้พ่อหยิบเนาะ มาม่าเกาหลีจ้า แล้วก็ อ่า นี่ in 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 the hair ปะบายเหรอ in in the this one
Vart inte den?
red นุ่น double น่ะ Ja, vi ska ta double här. Det är soup, you see. Du vill ha yellow också เหรอ
Mm.
<laughs> ฝรั่งจะกิน มาม่า
Men du vill ha den?
Ja, den också. อ่าฝรั่งจะกินมาม่าในรสชีสนะคะ Du vill ta två va? Två röd.
Vill du ha två röd?
Nej, why for two to ta four?
Ja, den är... Jag har jag tog fel.
Mm. You say you want yellow one. Ja. Nicken ป่ะ แอนต้มยำกุ้ง แล้วก็เอามาม่าต้มยำกุ้งกล่องหนึ่ง ไหน แดน ปึ๊บไป ใช่ใช่ วัน ค่ะ Bara one har ingen plats.
Jo.
Better you buy than and blue one one ก็ได้แต่
Jag kan köpa blå också.
ดูพอ
Vilken blå vill du ha? Den.
Nej, ta bara den ก็ได้ <laughs> Inte köpa mer.
Jag vill ha blå. Den.
Ja, kan ta en. <laughs> ซื้อไปไม่มีที่เก็บนะคะ ไม่ใช่อะไร ครับ ด้วย ทุเรียน มีคันทอเอ็นนะ
Mm.
อืมแม่จะซื้อทุเรียนนะคะ มี Eller den. Är du, är du äta också?
Den blå. Nej.
Jag köper bara lite. นะคะ ซื้อทุเรียนด้วยจ้า เอาไปกินอยากกินนะคะ แต่ก็ไม่ได้ซื้อลูกใหญ่เนาะ ลูกเล็กค่ะ นี่นะคะ มีทุกอย่างเลย มีมะพร้าวขูดแบบนี้ด้วยเนาะ ขนมกุ้ง มีเนื้อ มีร้านเขาก็จะใหญ่ มีทุกอย่างค่ะ นี่ค่ะ ปลาดุกเนาะ อืม เอาตัวใหญ่ๆนี่แหละค่ะ นี่จ้าค่ะ นี่ค่ะหนังไก่เนาะเหมือนจะเอาไปทอดนะคะ ค่ะ แพ็คละยี่สิบเก้าโครนนะคะมีแบบ ตูดไก่ปีกไก่ลิ้นไก่อะไรเงี้ยค่ะปัดเป็ดมั้งคะน่ะมีหมดทุกอย่างเนาะ นี่ค่ะ เป็นมันแช่แข็งเนาะ แล้วก็อร่อยอยู่ค่ะเพื่อนๆถ้าเราเอาไปลวกกันเนาะ นี่จ้ะแล้วก็จะซื้อไปถุงนึงเนาะ ชอบไปค่ะ ลูกชายก็วิ่ง <laughs> โซนขนมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนบ้านเราเนาะ อันนี้อะไรอ่ะ กาแฟก็มีเนาะกาแฟแบบบ้านเรานะคะ ค่ะเนสกาแฟ บ้านเราค่ะเอาไปค่ะสองห่อ หกสิบเก้า ปลารู้ป่ะบ้านเราเขาเรียกว่าปลาเส้นเหรอปลาหวานเสียบไม้ค่ะ ปลาหวานเสียบไม้ นี่ก็จะเป็นโซนของสดเนาะ มีเห็ดเข็มทองเนาะเดี๋ยวซื้อไปไปทำหมูกระทะกินนะคะ นี่จ้า เจ้ากดที่ปั๊บปะ อ่ะ <laughs> อ่ะเอาไปให้ป้าป๊า เอาไปให้ป้าป๊าแบบทอลาแพงเงี้ย ก็ ซื้อเสร็จแล้วเราก็เอาของมาใส่ที่รถเลย พอดีพ่อจะเอาจักรยานไปปั่นด้วยเนาะแม่ก็เลยแวะมาซื้อนะคะ นี่ค่ะของของเรา จ้า สวัสดีจ้า เด็กน้อยค่ะหิวนมกินนม <laughs> ชอบนมเปรี้ยวค่ะบอกสิลูก อร่อยไหม อร่อยถ้าอร่อยทำปิ้งปิ้ง ทำปิ้งปิ้ง ปิ้งปิ้ง <laughs> ไหน กินดีๆกินดีๆ ค่ะลูกชอบนมเปรี้ยวเนาะ แต่นานๆทีนะคะถึงจะได้กินเวลาไปร้านไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะปิ้งปิ้งหน่อย ปิ้งปิ้ง <laughs> อร่อยไหมครับโอ้โหปิ้งปิ้งโอ้ย อร่อยบอกสิ อร่อย <laughs> ไหน นมเปรี้ยวครับนมเปรี้ยว ทำดีๆกินดีๆ อ่าอืม ค่ะตอนนี้ลูกชายก็นอนแล้วเนาะ หลับแล้วนะคะตอนนี้พ่อก็ไปปั่นจักรยานกับเพื่อนนะ เนี่ยค่ะหลับปุ๋ยเลยจ้า มีถุงนอนนะคะ นี่พ่อไปปั่นจักรยานกับเพื่อนแล้วนะคะ แม่ก็จะเดินกับลูกไปเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าพ่อเขาปั่นเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะโทรตามนะคะเดี๋ยวถ้าลูกตื่นเดี๋ยวแม่ก็อาจจะขึ้นไปแล้วเนาะ นี่ค่ะ อากาศก็ เย็นค่ะวันนี้แต่วันนี้ ก็ไม่ติดลบนะคะวันนี้ก็อากาศสี่องศาเนาะก็ถือว่า ก็ถือว่าโอเคนะคะไม่ได้ไม่ได้หนาวเกินไปมากแล้วก็ อีกอย่างก็คือไม่มีหิมะเนาะเราก็เลยเดินได้นะคะ แต่แม่ก็จะเดินแบบระวังระวังเนาะ ถือว่าได้เดินออกกำลังกายไปในตัวเนาะเพราะว่าเดี๋ยวก็ใกล้จะคลอดแล้วนะคะ หนาวค่ะหนาว เย็นนิดๆไม่ถึงขั้นหนาวนะคะแต่ก็ หนาวอยู่จ้าก็เดินไป กับลูกชายนี่แหละค่ะให้ลูกชายนอนด้วยเนาะ ช่วงนี้พ่อก็จะหยุดยาวนะคะหยุดมาประมาณ สามอาทิตย์แล้วนะคะแล้วทีนี้ ก็แม่ก็จะสบายหน่อยเนาะพ่อช่วยเลี้ยงน้องให้เนาะ น้องก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะถ้าเวลาพ่อหยุดอยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวเดินลงไปสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะเดินขึ้นมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ถือว่าเดินออกกำลังกายไปกับไปในตัวเนาะจะคลอดแล้ว ใกล้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็แม่ก็ท้องได้วิที่ สามสิบห้าแล้วนะคะ เดี๋ยววิที่สามสิบหกเดี๋ยวแม่ก็ได้ไปอุลตราซาวด์อีกทีหนึ่งเนาะเขาสรุปว่าพยาบาลเขาให้แม่ไปอุลตราซาวด์อีกรอบนึงก่อนจะคลอดนะคะเพราะจะได้รู้ว่าน้ำหนักลูกอ่าอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเพราะตอนนี้แม่น้ำหนักแม่ขึ้นมาแค่อ่าประมาณเก้าโลครึ่งนะคะตั้งแต่ท้องมานะคะ ก็ดีเหมือนกันค่ะก็จะได้รู้ว่า เออประมาณเท่าไหร่จะได้เตรียมไซส์เสื้อผ้าไปถูกเนาะ เพราะว่าท้องแรกเรา เตรียมเสื้อผ้าไปอ่ะไซส์ห้าสิบ ประมาณนี้ค่ะไซส์ห้าสิบ ไปคือสรุปว่าลูกใส่ไม่ได้นะคะลูกชายคลอดออกมาก็คือ เอ่อไซส์เอ่อสูงห้าสิบสองอะนะคะก็เลยใส่ไม่ได้นะ ก็ต้องใส่ชุดของโรงพยาบาลกลับมานะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ที่พ่อเขาปั่นจักรยานนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะ นี่นะคะ ก็แบบ ถ้า ถ้าบ้านเราเขาจะเรียกจักรยานเสือภูเขาอะไรอย่างนี้ไหมคะ จะเป็นทางน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะขึ้นลง แล้วก็ปั่นอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นทางน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ สูงคือมันสูงมากเลยนะคะที่พ่อปั่นนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นทางน้อยๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไป ไปไปไปตาม อย่างเงี้ยค่ะ อ๋อมาแล้วนะคะ เพื่อนพ่อกับเขา กำลังปั่นขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ เฮ้ย เฮ้ย นี่จ้ะ ก็จะปั่นประมาณนี้นะคะ ชอบมากเลยค่ะพ่อเขาเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายจักรยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือที่หนึ่งเลยปั่นแบบ เคยแบบอุบัติเหตุด้วยนะคะเคยแบบหลายเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ ปั่นจนกระทั่งแบบ อะไรนะคะเกิดอุบัติเหตุนะคะตอนนั้นนี่น้องก็เพิ่งจะคลอดเนาะ แล้วทีนี้แฟนก็ล้มอะค่ะ ล้มล้มจักรยานนะคะแล้วก็ทีนี้แขนเออไหล่หลุดค่ะไหปลาร้าหัก แล้วก็ใส่เหล็กดามไว้นะคะแต่ก็ไม่เข็ดค่ะ เพราะว่าเขาชอบเนาะ แม่ก็ห้ามแล้วนะคะแต่ก็ เขา เขาบอกว่าเขาแบบออกกำลังกายมาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็หยุดไม่ได้เนาะ ก็เลยปล่อยไปเลยจ้ะอยากทำอะไรก็ทำนะคะ ก็เลยเออห้ามไม่ได้ก็ต้องปล่อยอะค่ะเพื่อนๆมันเป็น มันเป็นสิ่งที่เขารักเนาะเขาชอบอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะทานมันจะแบบอันตรายมากเลยนะคะสำหรับแม่แม่คิดว่านะ เพราะว่าแม่ไม่กล้านะคะ ถ้าเป็นแม่แม่ก็คงไม่ปั่นนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ ตอนนี้ลูกหลับอยู่ เนี่ยค่ะเดี๋ยวแม่ซูมให้ดู เนี่ยค่ะขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปั่น อย่างเงี้ยบนภูเขาอย่างเงี้ยค่ะถนนน้อยๆอย่างเงี้ย จ้ะแต่ว่าเราก็ว่าไม่ได้เนาะ ใจเขาใจเราเราชอบเก็บเห็ด เขาก็พาเราไป เขาชอบออกกำลังกาย เขาก็ หยุดไม่ได้ค่ะ เนี่ยค่ะขึ้นลง ขึ้นลงอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ปั่นไปปั่นมา ลูกชายก็นอนนะคะ ถ้าเวลาออกมาเดินป่าหรือว่ามาเดินข้างนอกแม่ก็จะใช้รถเข็นอันนี้นะคะแต่ถ้า เดินอยู่ในเมืองก็จะมีรถเข็นอีกอันนึงเนาะ มีรถเข็นสองสามอันนะคะก็เลยจะสลับกันใช้นะคะเพราะว่าอันเนี้ยมันเบาแล้วก็เดินแบบ ลุยๆในป่าหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะสะดวกสบายแล้วมีเบสให้อะไรเงี้ยเนาะ จ้า <laughs> ยังไม่พอใจนะคะไปอีก เมียด
Nej, inte mer.
one hour แล้วมั้งเนี่ย two hour
En timme och tjugotre minuter.
อ๋อ one and a half hour
Ja.
but fun
Ja.
<laughs> จ้าตอนนี้แม่ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะมาดูกันค่ะว่าวันนี้ซื้ออะไรไปบ้านเนาะเพราะว่าพ่อเพิ่งปั่นจักรยานเสร็จนะคะ ก็จะมีโหระพา โหระพาสดนะคะจะเอามาทำแกงเนาะแกงกะทิแล้วก็ผัดกะเพราจ้า ก็จะมีเห็ดเข็มทอง ไม่ว่าจะซื้อมาสองแพ็คนะอันนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนแบบ ของเวียดนามอะค่ะมันจะเป็นมันจะเหมือนแบบถ้าบ้านเราก็เรียกว่าอะไรอะขนม บ้าบิ่งอะเออคล้ายๆเหมือนขนมบ้าบิ่งนะคะอร่อย แล้วก็หมี่ซั่วจ้า มาม่า มาม่าเกาหลีสีแดง แล้วก็ อันนี้ของพ่อนะคะ พ่อจะกินสีเหลืองนะคะ เอรสชีส แล้วก็มี มาม่าสีดำ ของเกาหลีเนาะอร่อย แล้วก็ซอสเกาหลีสองค่ะ ซื้อมาไว้เนาะ อันนี้ก็เป็นของแม่นะ แม่ชอบแม่ ขนมปลาหวานเสียบไม้นะคะสองแพ็ค ปลาหวานเสียบไม้สองแพ็คแล้วก็ กาแฟค่ะ กาแฟบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ three in one สองนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกของป้าป๋านะคะ พ่อเขาชอบนะคะ อืม แล้วก็จะมี อ่าไอเส้นปอเปี๊ยะเวียดนามเวียดนามนะคะ เอาไว้มาทำราดหน้ากินเนาะ แล้วก็ทุเรียนค่ะ แต่ว่ามันยังแข็งโป๊ะเลยนะคะ ยังกินไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ากินได้ยังไงเราเดี๋ยวจะแกะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ มี เอ่อตะไคร้จ้า มีตะไคร้ แช่แข็งนะคะ นี่คือตะไคร้แช่แข็ง อันนี้เขาแถมมาให้นะคะ ซื้อเกินพันเนาะเขาก็จะแถมให้แล้วก็แถมอันนี้ให้ด้วยเนาะอันนี้ไม่ได้ซื้ออันนี้เขาแถม แล้วก็มีผักกาดดองค่ะ ที่เขาแถมให้เนาะ อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ อืม แล้วก็มีขนมเล็กๆน้อยๆนี่จ้าขนมหวานไอ้ กล้วยอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ขนมกล้วยเออ ขนมกล้วย ซื้อมานะคะ แล้วก็ หนังไก่จ้า เอาไว้ทอดกินกับส้มตำนะคะ แล้วก็ปลาดุกค่ะ ปลาดุกแช่แข็งสามตัวเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นเส้นบะหมี่จ้าบะหมี่แช่แข็งแต่ก็อร่อยค่ะ บะหมี่แช่แข็งก็อร่อย แล้วก็ มีมาม่า ต้มยำ ต้มยำกุ้งสองกล่องนะคะ แล้วก็รสต้มโคล้งหนึ่งกล่องนะคะ ครับผมนี่ค่ะบิลที่เรา ซื้อมานะคะ ที่ร้านเอเชียเนาะ ก็ทั้งหมดก็หมดไป หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด โครนค่ะ ของวันนี้นะคะ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด โครนก็ ก็ถือว่าได้ของมา ค่อนข้างเยอะนะคะโอ้ยก็ถือว่าได้ของมาค่อนข้างเยอะค่ะ ดู นี่ค่ะ บอกสิ อืม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็วันหนึ่งของแม่ก็จะประมาณนี้ค่ะ ตื่นเช้ามาก็กินข้าวกิน กาแฟทำนู่นทำนี่เสร็จมานี้แม่ก็ไปซื้อของร้านเอเชีย แล้วก็พ่อก็ไปปั่นจักรยานเนาะแล้วตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะแกะทุเรียนแล้วก็ทานนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูเนาะมารีวิวให้ดูนะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง แม่เคยกินแล้วเนาะแต่น้องสาวยังไม่เคยกินแบบแช่แข็งนะคะ แม่ก็เลยซื้อมาให้น้องสาวชิมดูนะคะว่า เออแบบแช่แข็งกับสดมันต่างกันมากไหมหรือว่ารสชาติมันเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาบอกพรุ่งนี้นะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะเนาะสวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะอืม บ๊ายบายค่ะ <laughs> ป่า